อนุชาพร้อมลุยงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะไม่หนักใจเรื่องงานรอความชัดเจนหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนและก็รัฐบาลแถลงนโยบายเรียบร้อยก่อนนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงความพร้อมในการทำงานโดยบอกว่าตอนนี้ต้องรอให้ผ่านขั้นตอนของการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่แล้วก็รอแถลงนโยบายตามกระบวนการให้ผ่านเรียบร้อยดีซะก่อนจึงค่อยมาว่ากันอีกครั้งให้เป็นกิจลักษณะซึ่งตอนนี้ก็เตรียมตัวไปบ้างแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของการทำงานในกระทรวงก็ยังคงต้องรอความชัดเจนก่อนค่ะรวมถึงเรื่องการแบ่งงานด้วยเบื้องต้นไม่มีความหนักใจใดๆในการทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนเรื่องการสานต่องานเรื่องการทำงานไม่มีปัญหาค่ะสบายอยู่แล้วสำหรับการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นนะคะยังไม่ได้คุยกันค่ะคาดว่าวันนี้คงจะได้เจอท่านอีกครั้งส่วนเรื่องงานเร่งด่วนที่ทำก็คงต้องรอทุกอย่างเรียบร้อยตามกระบวนการค่ะพาณิชย์ติดตามมังคุดนครศรีธรรมราชค่ะนำผู้ประกอบการเข้าซื้อพร้อมเร่งกระจายผลผลิตนายกรณิตโนนจุยรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้ทางกรมได้ลงพื้นที่กลุ่มมังคุดชะอวดพูนผลที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปรับฟังปัญหากรณีเกษตรกรชาวสวนมังคุดได้รับความเดือดร้อนจากที่ราคามังคุดนั้นตกต่ำค่ะว่าโดยยืนยันนะคะกรมไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์รับฟังข้อเรียกร้องของเกษตรกรแล้วก็ประสานผู้ประกอบการผู้ส่งออกผู้รวบรวมเข้ารับซื้อผลผลิตในช่วงนี้ให้เพิ่มขึ้นรวมถึงเปิดจุดปลายทางเพิ่มขึ้นด้วยนะคะทั้งห้างท้องถิ่นโมบายพาณิชย์เพื่อจะช่วยระบายผลผลิตแล้วก็ให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าราคามังคุดนั้นมีเสถียรภาพจนจบฤดูกาลแน่นอนค่ะส่วนก่อนหน้านี้ในช่วงฤดูการผลิตมังคุดภาคใต้นะคะกรมก็ดำเนินการประสานผู้ประกอบการผู้ส่งออกและก็ผู้รวบรวมเข้ารับซื้อมังคุดใต้ผ่านกลไกต่างๆค่ะทั้งการทำสัญญาข้อตกลงปริมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ตันเปิดจุดจำหน่ายทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบ จุดที่ห้างท้องถิ่นแล้วก็ หนึ่งร้อย จุดที่โมบายพาณิชย์โดยมีการรับซื้อปริมาณรวมกว่า หนึ่งพัน ตันค่ะในช่วงที่ราคานั้นปรับตัวลงก็ประสานผู้ประกอบการผู้รวบรวมและก็ผู้ส่งออกเข้าไปรับซื้อมังคุดอย่างต่อเนื่องเพื่อจะรักษาระดับราคาในกลุ่มประมูลแล้วก็จากเกษตรกรโดยตรงโดยผลการดำเนินงานนะคะก็ทำให้ราคามังคุดนั้นมีเสถียรภาพจนถึงทุกวันนี้ค่ะต่อกันที่ปภ.ตราดค่ะบูรณาการร่วมงานกับผู้นำชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆนะคะเฝ้าระวังปัญหาน้ำและก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่เริ่มจะคลี่คลายลงไปบ้างแล้วค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งช่วยเหลือแล้วเหมือนกันนะคะอย่างในส่วนน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงในพื้นที่ก็ดำเนินการอำนวยความสะดวกติดตั้งป้ายเตือนน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะเดียวกันค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็กำชับให้ฝ่ายปกครองบูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนหน่วยงานต่างๆเฝ้าระวังปัญหาน้ำให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็อพยพผู้ติดเตียงช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะไปอยู่ในที่ปลอดภัย และก็ขอประชาชนในพื้นที่เสี่ยงค่ะตามสถานการณ์พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดกันด้วยค่ะซึ่งในช่วงนี้ประเทศไทยก็จะเจอฝนตกหนักหน่อยนะคะเตือนน้ำท่วมฉับพลันค่ะทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะเรายังมีร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมตอนนี้นะคะประเทศไทยก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะที่ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางฝนจะตกหนักมากนะคะที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายกันด้วยค่ะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยตอนบนก็มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะโดยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะอ่าวไทยอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งกันไปก่อนค่ะส่วนพายุไต้ฝุ่นไห่ขุยที่ทะเลจีนใต้ตอนบนตอนนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนค่ะในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กันยายนนี้ซึ่งพายุนี้จะไม่มีผลกระทบมาถึงประเทศไทยโดยตรงนะคะแต่ว่าใครจะเดินทางไปประเทศจีนตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็เจอฝนตกหนักด้วยในบางแห่งค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News